เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายซีนอีกแล้วในเกม Poke Saga ใน EP ที่ 4 นะครับ วันนี้ก็จะมาวิวัฒนาการร่างลิซาโดะให้กลายเป็นลิซาดอนนะครับ ที่เอนเต้ นะครับ เดี๋ยวดูกันเลย แต่ต้องหาอุปกรณ์ให้ครบก่อนนะครับ เดี๋ยวดูกัน นี่ครับ ขาด แค่ความใกล้ชิดนะครับ ก็คือขาดเอาครบแล้วนะครับ ไม่ได้ขาดหรอกครับ แล้วผมก็ได้รับมิวไปแล้วนะครับ ตอนเช้า รับมิวไปแล้ว นะครับ นี่ก็ยัง ใช้เสียไปเถอะ งั้นก็มาเริ่ม นี่กันเลยวิวัฒนาการร่างครับ ทำลาย นะครับ ฮู้กรอบสีน้ำเงิน มา one two three เริ่มได้ ว้าวสุดยอดมากครับ โคตรเท่เลย นี่ ไหนดูท่า อันนั้นไม่รู้ อันนี้คำราม มีดราก้อนคอลนี่ดราก้อนคอล นะครับ แล้วก็ได้ท่าใหม่มา งานพอได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ มิวก็ยังน่ารัก นะครับ โอ้โหตัวโคตรใหญ่ ดูลิซาดอนตาม เอาลิซาดอน สูงไปไหมเนี่ยพี่ บินแม่งโคตรสูงเลยนะครับ ตอนนี้เพชรผมก็ 2,001 นะ จะจับอันนี้ให้ได้เลย 2,488 นะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยชัดๆนะครับ อาจจะเสียงแหบๆนะ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะ เช็คกิจกรรม ไหนวะ 50 เพชร <laughs> ไม่เอา150เลยวะ ถ้าอยู่ใกล้เคียงกันขนาดนี้นะครับ Part หน้าอาจจะมานี่ก็ได้ ไข 2,488 เพชรนะครับ วันนี้ก็จะมาเก็บ เวลชิวๆหรือไปจับโปเกมอนดีกว่า ใช่ไปจับโปเกมอนนะครับ ตอนนี้ผมอยากได้ลาพาสนะครับ ลาพาสมันมานะครับ เนี่ย แต่มันอยู่โซนระดับสูงนะครับผมไม่มีใบนะครับ เนี่ยลาพาสมันมา เดี๋ยวมันก็จะหายไปนะครับ ตอนนี้ ยังมีตัวกากเอาปูหายไปแล้วชิบหาย ตอนนี้ปูหายแล้วนะครับผมจะจับปูซะหน่อย จับก็ได้วะ นะครับ แข่งโปเกมอนผมแข่งไปแค่3เองตัวแม่งตายหมดแล้วครับ มีฮิวอยู่แค่10ฮิวก็ไม่ได้นะมันต้องใช้40เลยไม่สู้แม่งเลยนะครับ ผมว่าไปเก็บเวลชิวๆดีกว่า เดี๋ยว นี่เอาลิซาดอนไปทดสอบดีกว่า ลิซาดอนของเรา นี่ยังสู้ในนี้ EXP เยอะได้90 EXP นะครับ ดูสิ มันจะโหดขนาดไหนนะ
ออกไป
เจ้าลิซาดอนถ้ามีเสียงรบกวนต้องขอโทษด้วยนะครับ โอ้ใช้ได้โหด ไม่เข้าหรอก เจอมิวไว้ก็เกือบตายแล้ว โอ้ลิซาดอนนี่ใช้ได้นะครับ ถือว่า อะไร ไม่ได้ อีกครั้ง เก็บเวลไปอย่างเงี้ยเลยครับ เก็บสมุด XP ไปด้วยไปเพิ่มไอ้นี่ให้มันบวกนะครับ บวกแล้วพลังจะได้เพิ่มนะครับ ลิซาดอนมึงรอก่อนมึงได้กลายเป็นเมกาลิซาดอนแน่ นะครับ ตื่นมาก็เล่นเลยเกมเนี้ย ดื้อตื้อ ลิซซะด้อนเป็นกรอบสีน้ำเงิน ผมรู้แล้วกรอบทำยังไง จูไคมันหัวใจยังไม่ถึง20ไงถ้าถึง20กรอบจะเป็นสีน้ำเงิน40น่าจะเป็นสีทองนะผมไปดูมา สีเขียวน่าจะเป็น10นะครับ ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ
ซีกูว่าให้มึงเก็บที่นอนนะ
ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห ขนาดธาตุน้ำเมื่อกี้แค่ธาตุน้ำอะครับสีฟ้า น่าจะธาตุน้ำนะ คาแม็กเป็นบอส เจอพืชก็เรียบร้อยแล้วเพราะมันแพ้พืชนะครับ นะ ตืดตืดตืด โดนดูด นี่ มาใส่มาใส่ ทีม2ผมก็กลางนะอันนี้ทีม1นะครับ เอาโกดักก็อยู่ทีม2นะครับ อย่างนี้อาจจะเบื่อหน่อยนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมก็ ถ้าอยากให้ทำอะไรในเกมนี้ก็บอกกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบหาทางทำนะครับ ไม่เข้าอีกแล้ว เจอมิวเข้าไปก็สถานโลกแล้วมึง นะครับ เวลเราขึ้นเลย เลเวลโปเกมอนก็ขึ้นอ่ะ ตัวละครก็ขึ้น เอาไม่ขึ้นแล้ว มันเกือบขึ้นแล้วนะครับ มาอีกครั้ง นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ โหลดเกมในเครื่องพี่แล้วก็มาแคสนะครับ เครื่องผมความจำน้อย นะครับ โหอะไรวะ พืชของเราปิดฉากอีกแล้ว ในอนาคตแกได้กลายร่างเป็นเจ้าจูไข่เนี่ยลองกลับไปก่อนนะครับ เผื่อมีอะไรให้ทำนะครับ ไอเนี่ยทำไมมันรับไม่ได้บอกหน่อยมันต้อง VP4 ใช่ไหมครับ มันบอกเข้าร่วมไร้ผล นี่ผมอยากได้ นี่ลาติออสหรือลาติอัสเนี่ยแหละ แต่อยากเอานี้ก็อยากได้ไคโอกะ นี่ถ้าผมสุ่มนะ ผมบอกไว้เลยอยากได้ตัวอะไรนะครับไหนวะ เนี่ยถ้าสุ่ม 2,488 เพชรผมไปดูมาไม่ค่อยมีใครได้เลยนะ ผมอยากได้ เลคอซ่า การ์ดอน ฟิเซอร์ เมตากอสนะครับ แค่นี้แหละ ผมเรียกชื่อญี่ปุ่นนะครับ ภาษาอังกฤษขี้เกียจอ่านนะครับ อ่านไม่ออกด้วย ไม่ใช่ขี้เกียจอ่านนะครับ แล้วมันลูเกีย ดูข้อมูลสิ ฉันจะดูข้อมูลของแก ลูเกียของแกนี่มาช่องโหดโหด ฉันจะขอเป็นเพื่อน ว้าว เพื่อนมันเต็มนะ ผมขอใครแม่งไม่เคยได้ นะครับ ดี ลิซดอน แกนี่มันไร้เทียมทาน โอ้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ เสียต้องรอนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นั้นก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ลาก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุบุจุบุ